สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมากินสุกี้
โตโตสองคนจะกินหมดไหมนะ
เรามาดูนะคะว่าเราจะกินหมดไหม มาลุย
ลงมือกันเลย
วันนี้เราใส่ชุดนอนนะ เพราะเราอาบน้ำแล้ว
ลูกฉันทำอะไร อ่ะอ่ะ
คันนะคันนะตั้งคัน วันนี้เราเปลี่ยนมุมนะคะ ข้างนอกมันร้อนค่ะ
อืม
ดูชิ มาทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ร้อนๆค่ะ อืม
อืมจวด
นัวมาก
มีสูตรไหมคะ
ไม่ค่ะ
หมูนี้นุ่มนุ่มมาก อร่อยเนาะ
อร่อยจริงไหม
จริง
ไม่ได้โกหกใช่ไหม
อืมกลมกล่อมมาก
เป็นอะไรอ่ะฮะ ยังยังกินไม่ได้ค่ะ อืมอืม ไปกินข้าวไป ข้าวอาตังอ่ะ
อย่าไปมองนั้น คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆพี่น้องคำใหญ่ๆครบแล้วเหรอผักอ่ะ
มันก็จะมีผักบุ้ง กวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ แล้วก็ วุ้นเส้น ต้นหอม ไข่ แล้วก็อะไรอีก หมู
หมดเส้นไปยัง
ไปแล้ว ได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ
พี่ไกด์เห็นตังไหมอ่ะ ตังไปไหนอ่ะ อืม เมื่อคืนอ่ะ มันนอนมุมนั้นเนาะ เราก็อันพลิกตัวไป อย่างนี้เลยอ่ะเธอ
เธอทำมันเหรอ
ไม่เกือบจะทับแล้วแหละ มันไปเบียดมันอ่ะ อืม พรุ่งนี้จะหยุดแล้วเหรอ
ตัง มันจะหยดใส่นะ
อืม
ง่วงก็ไปนอนไป ขอทิชชู่หน่อย
ไอ้ยะปะตุ๊
ตื่นมาก็หากัดนู่นกัดนี่
แทะกระดูก กระดูกอันขาวๆนั้นหมดแล้วมั้ง
เพิ่งหมดตอนเมื่อเย็นนี่แหละ
เออ
มันตั้งใจกัดจนนี่แหละกินนี่แหละอ้วก
มันย่อยไม่ทันเนาะ
ตัง ดื้อนะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ มันกินไม่ได้ทิชชู่นะ คำใหญ่ๆมา
ใหญ่แล้วนี่ หนึ่งสองสาม
จวด แปลว่าอะไร
จวด คำนี้คนอีสานเท่านั้นที่เข้าใจ
มันต้องซดให้มีเสียงนะ มันถึงจะอร่อยใช่ไหม
ใช่
อืม อืม อย่าพุ่งล่ะ
หืม ทบ
หมดจริงๆนะทุกคน
Yes. สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ
คลิป
อิ่มแล้ว ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์ ตะไคร้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย